มาที่นี่พี่น้อง ขนมเส้น ผักมื้อนี้สิกินอีหยังบ่ติค่ะ ข้อยสิกินผักสะระแหน่มื้อนี้นะคะ ขนมจีนโดยใบสะระแหน่ ใบสะระแหน่แล้วก็ถั่วพู ถั่วพูแล้วก็บักมะระขี้นกหน่อยหนึ่ง แล้วก็อันบักถั่ว ประเด็นก็คือข้อยอยากกินกับอันเนี่ย ผักสะระแหน่เนี่ยค่ะ ผักสะระแหน่ พ่ออีแม่เอ้ย มา บัดทีนี้ โซยกัน ข้อยหยิบขนมเส้นก่อนเด้อคราวหนึ่ง พี่น้องเอ้ย มัน 3 โมง ข้อยเลย ข้อยหิวข้าว บ่แม่นหิวข้าวคัก หิวข้าวแน่ดอก เดี๋ยวสิไปฮับลูกน้องหนูนา สิไปฮับน้องหนูนา ก็เลยต้องกินก่อน บักถั่วก็สิบิ จริงๆ แล้วเราใช้หั่นเนาะ แต่ข้อยบิ ข้อยหัก เพราะว่ามันเฮ็ดให้ชวนให้คนหิวนำ มันเป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง เวลาหักบักถั่ว คนสิหิวนำเฮา เน้นนะคะ เน้นให้คนหิวนำ บ่หัก มันสิเป็นตากิน หั่นก็ได้ แต่ว่าหักนี่มันสิเป็น เห็นกัดจะๆ จั่งซี้มันสิแซ่บ <laughs> เบิ่งน้ำยาขนมเส้นข่อย ที่ข่อยเฮ็ดวันหนึ่งมันเป็นแบบใดพี่น้อง พู้นล่ะ มันข่อยจะใส่บักกะชาย โอ้ ขอบอกก่อนนะคะ ว่าได้ทั้งอารมณ์อรรถรส เผ็ด เผ็ด เห็นบ่ เฮ็ดคือจั่งยายนีบอกเด้อ บักพริกต้มออกมาจั่งซี้นะคะ มันเผ็ด บักพริกแห้งนี่นั่งแซ่บกว่าบักพริกสด เฮ็ดน้ำยาขนมเส้นนะจ๊ะ พริกแห้งเราก็เอามาทำน้ำยาขนมจีน พริกสดเราเก็บไว้กินส้มตำ เห็นแค่นี้ล่ะ บ่ให้เห็นเอียงดอก โทรศัพท์ โทรทัศน์มันก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ โทรศัพท์ บักพริก มาฟาดกันทีนี้พี่น้องเอ้ย ทื่นมัน ขาของมัน ขนมจีนสูตรยายนี มา มันนี่ มันกระชายมันได้กินหมดไงครับพี่น้อง กินได้หมด สะระแหน่ โซยมันเข้ามา ผักสะระแหน่ บักถั่วงอกมาบ่ทันดอกมื้อนี้ บอกให้ผัวซื้อบักถั่วงอกมาให้ บอกให้เอ็นเดียซื้อบักถั่วงอกมาให้อยู่ร้านไทย เมียโซยก่อนนะผัวเอ้ย กินเก่าเหรอพี่น้อง <laughs> กระชาย กลับบ้านสงกรานต์ก็สิไปกินคักๆ มันมืดนะ หิมะตก โอ้ย ห่างเลย โอ้ย ตกใจ เขาส่งไปรษณีย์ ใบมะกรูด สะระแหน่ กระชาย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปนั่งปูสาดกินเพิ่น ได้อารมณ์ดี นำบ้านเฮามันบ่มีแล้วเด้เนี่ย คนหาบขนมเส้นขาย แซ่บคือหยังเนี่ย อยู่บ้านนอกค่ะ อยู่บ้านนอก เป็นเด็กน้อย มีคนหาบขนมเส้นไปไต่ตารางเฮียนพากันนั่งกิน โอ้ย พี่น้องแซ่บไป ไปสงกรานต์ก็สิไปเฮ็ดขนมเส้นหาบขายซะบ่อย ใส่กระชายหลายๆ ใส่เป็นกิโล กินขนมจีนเนี่ย อย่ารอให้มันอยู่ในอันนี้คัก คือเก่าหรอก ถ้าอ้าปาก พี่น้อง สิตายแต่นำแนวกินคน แม่นบ่ ตื่นมาเช้ามาก็ไปเฮ็ดงาน กลับมาก็มากินข้าว ก็บ่อยากเสพมันเผ็ด มื้อนี้อารมณ์ก็อยากกินผักสะระแหน่พี่น้อง เห็นบ่ สะระแหน่ กระชาย ใบมะกรูด ลองกินมันด้วยจ้ะ ใบมะกรูด กระชาย สะระแหน่นะ กินเบิ่ง แซ่บ มื้อนี้บ่คิดอยากกินหอมแดงพี่น้อง ปกติข้อยใส่หอมแดงนำเด้จ้ะนี่ หอมขาวเลย ตาอ้าปาก มันจะตาค้างเนาะ พี่น้องเอ้ย ข้อยแซ่บ ข้อยสิกินอีกยกอยู่จ้ะ ไปละ ไปฮับลูก ข้อยสิกินอีกอยู่ ไปฮับลูกข้อยก่อน 3 โมงกว่าแล้ว โอเคแล้วกันเนาะ แซ่บๆ ค่ะ ขนมจีนน้ำยาเห็ด กินลองเบิ่งเด้อ กระชายหลายๆ ใบมะกรูด กินได้หมดทั้งหม้อเลย บ่มีผัก บ่มีกระแยงพริกอีหยังเลย บ๊ายบายค่ะ